สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ออกมาลิ่นอยู่นาพี่แหละพี่น้องอากาศดีดีบ่คือเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ร้อนเนาะ มื้อนี้คือแบบ อากาศคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง เย็นลมพัดวอยวอยอยู่ มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นากะ เมนูกะสิเมนูอ่า อาหารป่าเฮานี่แหละพี่น้องอาหารป่าเนาะ อ่าฝนตก กะตก แฮงพอสมควรเนาะอันช่วงนี้กะ อาหารหยังพ่อแม่พี่น้องจักจั่นก็ออกแล้วเนาะแต่ก็ยังบ่ทันหลายบางคนเพิ่นก็ว่าว่า ไปหาจักจั่นแหน่ เฮาก็ต้องมีตังอีกเนาะไปอันน่ะ ไปติดจักจั่นบ่แม่นตังเป็นเงินเด้พี่น้องตังตังติดจักจั่นนี่นะ แบบต้นเหนียวๆเขาเอาไปติดเด้บ้านข้อยเอิ้นว่าตังเนาะ บ่แม่นตังเงินเด้อ ส่วนอาหารมื้อนี้ก็ ของแซ่บเลยพี่น้อง แทมแทม เห็ดละโงก อืม เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดผึ้งพี่น้อง คือกับฤดูนาเลยแบบ คือ อันนั้นเลยหั้นนะสิว่าแนวใดฤดูเห็ดละโงกออกหั้นนะพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะเห็นเพิ่นลงในเฟซก็ <laughs> เห็ดปวกออกได้ นี่เห็ดละโงกมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง คุณยายไปหาเนาะ เห็ดละโงกพี่สร้างออกยามนี่ ยามเดือนเดือนสามพี่น้องปกติก็คือว่าออกแต่เดือนเก้าเดือนสิบเนาะ บ่ได้ว่าแต่เห็ดละโงกเห็ดเผิ่งก็ดอกหมกแท้ๆนี่มักใหญ่หนึ่ง มื้อนี้ก็สิได้กินแกงอันนี้แหละพี่น้องแกงเห็ดผึ้งกินข้าวเที่ยงเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้แกงดอกยังบ่แล้วเวียก ซอยเวียกพ่อกับน้องอยู่ จะหน่อยจั่งสิมาแกงเพราะว่าแกงไปมันก็บ่โดนปานใดดอกพี่น้องเห็ดกะ ข้าวเดียวหนึ่งก็สุกเนาะ ไผอยากก็มาเด้อกินแกงเห็ดละโงกหน้าแล้งพี่น้อง สิว่าแล้งก็บ่แล้งเนาะฝนตกคือฤดูอัน ยามตกกล้านี่แหละ ข้อยว่าต้องอันฝนต้องถิ่มช่วงแท้ๆอัน ถูกตอนเราตกกล้านะ เพราะว่าเพิ่นตกหลายเทื่อแล้วเนาะยามนี้ค่ะ ติแต่กี้ก็คือว่าบ่ได้ตกปีนี้สิมาฝนดีแท้บัดยามดำนาพู้นสิบ่มีฝนพี่น้องเอ้ยสิได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ปีนี้ กะพู้นแหละเนาะพี่น้องจะหน่อยถ้ากินแกงเห็ดละโงกนำกันเด้อ ไปเฮ็ดเวียกต่ออีกก่อน ล้างแกงพี่น้อง ล้างมือเดียวนี่สิได้บ่เนาะ สิรอดไหม หักเบิดแล้วนี่ก็ได้ เหมือนอยู่ลุดลุดลุด ก็ลมคักอีหลี
เอาไปหมดแล้ว เอาเงินเก้าพัน
โอ้
เด้อมันออกมา เฮ้ยคือข้ามากี่โล มีอย่างมัน
ลองส่ง เอ้า ล้างสองสามน้ำพู้นแหละพี่น้อง ขดแล้วพี่น้อง อือฮึ อือฮึ ตาย แหมซะเหลือเกิน <coughs> ขกก็งามโพด ใส่บ่เผ็ดดอก คนหญิงเพิ่นกินเผ็ดไม่ได้ ผักติ้วอันนั้นก็ได้ อีแม่เราบ่มักนะมักใส่ บ่จักแหมแดดบ่จักแหมไผเด้อบัดนี้
ยังยังจะกินแกงเห็ดลงแกงเห็ด มาจะกินข้าว
ตัวก้างสิโลลงกับไปสิจัก
มันจะบ่อนตื่นผ่านมามานะตื่นผ่านมานะ
ลมลมพี่น้องเอ้ยลมหักฮ้อน แม่เด้อเนาะอยู่ไกลกองไผ่
ผมของ
กว่าสิเข้ม
เริ่มเห็นแล้วลูก ถ้าจะเกิดแล้วคน
ติดตัวแล้ว
มาตกยังไม่กินคนเป็นตัวก็ได้
ใส่ลายแสบหลัง
ขี้ฝุ่นสิเข้าแล้วบ่
แม่พากิตู้มีบ้า
มันบ่มีคนละเป็นทางนี้ อ้ออะไรอ้อโหดหัว
เจ้ากว่าสีเข็มแต่เนาะ มีตะกึบไว้พี่น้อง
นั่นค่ะ
บัดสิปงก็เอาผักอีตู่มาใส่ ร้อนมาก ชุกแล้วพี่น้อง
บ้านเฮานี่แหละ
หอม ถ้ามันเย็นค่อยจังสิกิน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แกงเห็ดละโงก กินเลย กินเลย หิวแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อแกงเห็ด ส่วนพ่อแม่น้องเพิ่นกินเลยเนาะยังแต่ข่อย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มื้อนี้กะว่า กะว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งรถเกตเนาะเพิ่นมาสิฮอดนาข้อยแล้วแหละ แต่มื้อนี้ซอยม้อยบ่พากันเฮ็ดซ้ำ คือสิแม่นรถจกเพิ่นตาย จังพากันเฮ็ดซอยม้อยอยู่ กะสิฮอดนาข้อยแล้วแหละ มื้อใดเพิ่นเฮ็ดก็จั่งสิให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มีแต่ออกมาอยู่มานานี่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกอยู่นาพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงจักจั่น แซวๆ บ่มีตังไปติดพี่น้อง ส่วนที่ว่าตังนี่ก็คือเราไปบักตังมาเฮ็ดให้มันเหนียวๆแล้วก็ไปติดมาซะก่อน โอ้ยไก่นี่ก็มึงสิเป็นไก่อบฟางกูเลยเด้อจักหน่อย ปะ ส่อพี่น้องไก่ก็ได้ จักมื้อเพิ่นสิเซ็ตแล้วจักโต เลือกเอาตัวใหญ่ๆโลด แซวๆอยู่ เฮ็ดกินอยู่กะส่อไก่กับพี่น้องเอ้ย จักมื้อก็สิเฮ็ดเมนูไก่ บักใดดื้อๆมึงโลด หึ จักว่าไปฮอดไสแล้วลืมแล้ว เป็นญ้อนไก่นี่แหละมาส่อลืมฮอดคำเว้าแล้วบัดนี้ เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง เห็ดออกแล้วไผก็คือสิได้กินเห็ดหลายอยู่ อือฮึ ขมคักเลย อืมเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ตุ้ยๆ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฟ้าวกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ สบายดี รถเกตก็ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นหยุดหยุดพักเวียกเพิ่นหั้นแหละคือสิแม่นรถเพิ่นเพอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปแล้วเด้อ จักมื้อสิกินไก่ <laughs>